กว่าจะมาเป็นงานคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปี อี.เทค ศิษย์เก่าทุกคนที่มาร่วมงานคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปี อี.เทค แน่นอนว่าจะต้องได้สัมผัสกับบรรยากาศความประทับใจภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับที่อบอุ่น อาหารอร่อยๆ สถานที่สวยงาม คอนเสิร์ตมันๆ รวมถึงความสะดวกสบายต่างๆ ที่ทางวิทยาลัย อี.เทค ได้จัดไว้ให้ศิษย์เก่าที่มาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ และแน่นอนว่าเบื้องหลังความประทับใจเหล่านี้ เราได้มีการวางแผนเตรียมงานกันมานานร่วมปี โดยเฉพาะในช่วงก่อนถึงวันจัดงาน เราได้จัดเตรียมสถานที่และระบบต่างๆ มากมาย เพื่อให้มีความพร้อมในการจัดงานแบบไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งการติดตั้งไฟประดับตามจุดต่างๆ ที่สวยงาม การตั้งโต๊ะจีนเกือบ สี่ร้อย โต๊ะเต็มพื้นที่อารีนาสอง การเตรียม backdrop สำหรับการใช้เป็นจุดถ่ายรูปต่างๆ การเตรียมจุดลงทะเบียนเข้างาน การเตรียมพื้นที่สำหรับจอดรถ รวมไปถึงการติดตั้งระบบมัลติมีเดียและการทดสอบแสงสีเสียงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เราได้เริ่มดำเนินการล่วงหน้าหลายวัน ก่อนที่จะถึงวันจัดงาน เพื่อให้งานออกมาได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุด งานคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปี อี.เทค ในครั้งนี้ อี.เทค ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการรวบรวมความทรงจำดีๆของพวกเราชาว อี.เทค ทุกคน อี.เทค ก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ ห้า แล้วพบกันใน อี พี ที่ สาม งานคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปี อี.เทค